สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาปลูกไฮยาซินนะคะ คลิปนี้เป็น EP ที่1นะคะ วิธีการปลูกเนาะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาปลูกแบบปลูกลงกระถางนะคะ จริงๆเราสามารถที่จะปลูกระบบน้ำได้นะคะ โดยไม่ใช้ดินนะคะ แต่ว่าแบบนั้นเนี่ยเวลาเราปลูกเสร็จก็คือหัวเขาจะไม่มีสารอาหารนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องทิ้งไปนะคะ หรือว่าบางทีถ้าเราเอามาอนุบาลต่อเนี่ยโอกาสรอดค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นมุมเกษตรจึงเลือกที่จะปลูกไฮยาซินแบบใช้ดินนะคะ เรามาพูดถึงในเรื่องของกระถางนะคะพูดถึงเรื่องหัวก่อน หัวของไฮยาซินต้องเป็นหัวที่มีขนาดใหญ่นะคะ ต้องเป็นหัวที่ไซส์ใหญ่ แล้วก็เขาจะได้มีช่อดอกที่มีคุณภาพนะคะ สวย แล้วก็เวลาที่เราปลูกเสร็จเนี่ยจะได้แบบเลี้ยงต่อได้ดีกว่านะคะเนาะ หัวไฮยาซินที่เราจะมาปลูกเนี่ยเขาจะต้องไม่เน่านะคะ ไม่นิ่มนะคะ ต้องเป็นหัวที่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็อย่างถ้าของมุมเกษตรเนี่ยที่มีหน่อแบบนี้ก็คือหัวที่ผ่านการแช่เย็นมาแล้วนะคะ พร้อมปลูกนะคะ เขาจะมีรากออกมาแบบนี้แล้วนะ ต้องเป็นหัวที่สมบูรณ์เนาะ โอเค ต่อมานะคะ เรามาพูดถึงเรื่องของ กระถางนะคะ กระถางที่เราจะใช้ปลูกไฮยาซินนะคะ ไฮยาซินเนี่ยเขาเป็นหัวค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็รากของเขาค่อนข้างที่จะยาวนะคะ เพราะฉะนั้นกระถางที่เราจะใช้ปลูกเนี่ยต้องมีความสูงอย่างน้อย 10 เซนนะคะ 10 เซนนะคะ 10 เซนก็คือประมาณนี้นะคะ กระถางนี้ของมุมเกษตรก็อยู่ที่ 14 เซนนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะ แต่ถ้าใครที่อยากจะปลูกลงกระถาง 4 นิ้วทรงแบบนี้นะคะ กระถางนี้ประมาณกี่เซน กระถางนี้ 8 เซน ถามว่าใช้ได้ไหมนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ใช้ได้เหมือนกัน ฐานเขาค่อนข้างที่จะกว้าง ก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวยังไงมุมเกษตรจะปลูกลงกระถางเล็กแบบนี้ด้วยนะคะ สัก 4-5 พอร์ต 2-3 พอร์ต เดี๋ยวดูก่อนว่าหัวเหลือกี่หัวนะคะสำหรับดินปลูกนั้นวันนี้นะคะ จะเป็นส่วนผสมของเพอร์ไลท์ แกลบหมัก แล้วก็เป็นขุยมะพร้าว แล้วก็พิษมอสนะคะ แต่จริงๆแล้วเราสามารถที่จะปรับไปปรับมาได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีอะไรเลย เราก็สามารถที่จะใช้ทรายผสมกับดินร่วนก็ได้นะคะ สามารถที่จะใช้ได้เช่นกัน หรือว่าดินร่วนผสมกับ ขุยมะพร้าว แล้วก็ผสมทรายก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าใช้เป็นพิษมอส เพอร์ไลท์ แล้วก็ หินภูเขาไฟผสมกันก็ดีเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมุมเกษตรจะใช้ส่วนผสม3อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือเพอร์ไลท์1ส่วนนะคะ พิษมอส1ส่วน แกลบหมัก1ส่วน แล้วก็เป็นขุยมะพร้าว1ส่วนนะคะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอเราผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันเนี่ยเนื้อดินเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ จะร่วนซุยประมาณนี้นะ แต่จริงๆเนี่ยสูตรดินเราสามารถที่จะปรับไปปรับมาได้นะคะ เรามีอะไรก็ใส่ไปนะคะ เน้นโปร่งๆและระบายน้ำได้ดีก็พอนะคะเนาะก็สำหรับดินปลูกก็ง่ายๆแค่นี้นะคะ วัสดุที่จะใช้รองก้นกระถางนะคะ เราสามารถใช้มะพร้าวสับก็ได้นะคะ แต่พอดีว่ากระถางนี้เนี่ยเขาเรียกว่าก้นกระถางเขารูค่อนข้างที่จะเล็กนะคะ มุมเกษตรจะใช้หินภูเขาไฟนะคะ เพราะว่าไฮยาซินเนี่ยเป็นไม้ที่เขาค่อนข้างที่จะเน่าง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นมุมเกษตรจะใช้หินภูเขาไฟรองก้นกระถางเพื่อที่จะให้ดินโปร่งๆนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีเนี่ยสามารถใช้เป็นมะพร้าวสับหรือว่าใช้เป็นถ่านมารองก้นกระถางก็ได้นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ เรามีอะไรก็ใช้อย่างนั้นนะคะ ใส่ดินลงไปนะคะ ปลูกไฮยาซินนะคะ เราไม่ควรที่จะปลูกหัวลึกนะ เพราะฉะนั้นมุมเกษตรจะใส่ดินลงไปนะคะไฮยาซินเนี่ยมุมเกษตรจะไม่ใส่ออสโมโคสแต่ถ้าใครจะใส่ก็ได้ใส่ให้ดูเลยก็ได้เนาะถ้าใครที่อยากจะใส่ออสโมโคสก็ใส่ได้เช่นกันนะคะ แต่ส่วนใหญ่พวกไม้หัวเนี่ยก็คือเขาจะมีสะสมอาหาร ปีที่แล้วนะคะเขาสะสมอาหารอยู่แล้วนะ เราไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะ แต่ถ้าใครที่อยากจะใส่ก็สามารถที่จะใส่ได้เช่นกันนะคะ หลังจากที่เขาหมดดอกเขาจะได้แบบโตต่อทันทีแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเราคิดแบบนี้เนาะ เราก็ ใส่ดินไม่ต้องกดแน่นนะคะ ไม่ต้องกดดินนะคะ ใส่แล้วก็เราก็เอาหัวมาวางนะคะ มุมเกษตรจะปลูก พอร์ตรวมนะคะ เพราะฉะนั้นจะพยายามเลือกหัวที่ เขางอกยาวเท่าๆกันนะคะ มาปลูกรวมกันนะ แต่จริงๆเนี่ยไฮยาซินแต่ละตัวนะคะ ระยะเวลาออกดอกของเขาไม่เท่ากันนะคะ บางตัวออกดอกไว บางตัวออกดอกช้านะคะ จริงๆถ้าเราจะปลูกในพอร์ตเดียวกันเนี่ยเราควรที่จะเลือกสายพันธุ์เดียวกันนะคะ เราจะวางเขาแบบนี้นะ ไม่ต้องไปกดเขานะคะ ปลูกเพื่อที่จะประดับมุมเกษตรจะวางชิดๆนิดหนึ่งนะคะ น่าจะได้สักกี่หัวเนี่ย6 หัวน่าจะได้อยู่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหัวเขาก็จะ มีการเจริญเติบโตด้วยจริงๆเราไม่ควรที่จะปลูกชิดขอบนะคะ แต่ว่ากระถางของมุมเกษตรค่อนข้างที่จะเล็กนิดหนึ่งนะคะ ก็ ปลูกแบบนี้นะคะ จากนั้น เราก็จะใช้เป็น ดินนะคะ กลบเขานะ อย่ากลบมิดนะ Hyacinth นะคะ Hyacinth เนี่ยเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะเน่าง่ายนะ ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ ไม่ต้องไปกดเขา ถ้ากดเขาแล้วดินแน่นนะคะ ถ้าเกิดว่าดินแน่นเนี่ย จะทำให้ รากเขาเดินได้ไม่ดีนะคะ หลังจากที่เราใส่ดินลงไปแล้วนะคะ เราก็กดข้างบนนิดหนึ่งนะคะ กดเบาๆนะ ไม่ต้องกดแรงนะคะ แล้วก็ช่องว่างของเขาเนี่ยก็จะมีในส่วนของช่องว่างนะคะ ที่เราดันดินเข้าไปไม่ถึง ให้เราใช้วิธีการเคาะแบบนี้นะคะ เคาะแบบนี้เพื่อที่จะให้ดินเนี่ยเข้าไปเสริมไปเติมเต็มในจุดที่ เมื่อกี้เราใส่ดินแล้วเขาเข้าไปไม่ถึงนะคะ เราพยายามวางให้ช่องไฟของเขาเนี่ยเท่าๆกันนะ หัวนี้ก็ชิดไปนิดนึงนะคะ เราก็เคาะแบบนี้เพื่อที่จะให้ดินเนี่ยเข้าไปเสริมในช่องว่างต่างๆนะคะ แค่นี้นะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรดน้ำกันนะคะ เรารอให้น้ำซึมลงไปก่อนนะคะ ค่อยๆลดนะ ถ้าดินของเราไม่แน่นเนี่ย เราลดปุ๊บ น้ำก็จะซึมลงไปแบบนี้นะคะ น้ำที่เราใช้ลดหรือว่าใช้แช่นะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้เราผสมยากันราหรือว่าไตรโคเดอร์มานะคะ ลงไปนิดนึงเพื่อที่จะกันราในดินนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้มะพร้าวสับกับ ขุยมะพร้าวปลูกเนี่ย เราต้องลดนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ฆ่าเชื้อ ดินนะคะ เราก็ต้องลดยากันรานิดหนึ่งเพื่อที่จะกันไม่ให้เขาเน่านะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาเขามาใส่ไว้ในถุงนะคะ เพื่อที่จะเอาเขาไปบ่มในตู้เย็นนะคะ เพราะว่า Hyacinth เนี่ยเขาต้องการความเย็นในการสร้างรากกับงอกนะคะ จริงๆต้นนี้เนี่ยเขางอกแล้วนะคะ แต่ว่าอยากจะเอาเขาไปบ่มในตู้เย็นต่อเพื่อที่จะไม่ให้เขาเน่านะคะ หลายๆคนก็สงสัยนะคะ ว่าเราสามารถที่จะเอามาปลูกข้างนอกเลยได้ไหม สามารถที่จะปลูกได้เช่นกันนะคะ แต่โอกาสที่เขาเน่าก็จะสูงนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีตู้เย็นเนี่ย ถ้าเกิดว่าได้หัวมาแล้วแบบเป็นหัวที่ผ่านการบ่มมาแล้ว เราก็สามารถที่จะเอามาปลูกข้างนอกได้เลยนะ แต่ถ้าใครที่มีตู้เย็นหรือว่ามีห้องเย็นเนี่ย ก็ควรที่จะเอาไปบ่มในห้องเย็นก่อนนะคะ ให้ต้นเขาสูงประมาณสัก2นิ้วนะคะ 2นิ้ว หรือว่าให้เขางอกสูงกว่านี้นิดนึง แล้วเราค่อยเอาออกมาข้างนอก ก็คือเขาก็จะมีโอกาสที่จะรอดสูงขึ้นนะคะ บางทีเนี่ยเราเอาเขามาวางข้างนอกเลยนะคะ ก็จะทำให้ช่อดอกของเขาไม่สมบูรณ์นะคะ นี่นะ หลังจากนั้นเราก็เอาเขามาอนุบาลต่อในตู้เย็นแบบนี้นะคะ เอาวางไว้ในช่องธรรมดาหรือว่าช่องแช่ผักนะคะ จนกว่ายอดเขาจะสูง 2-3 นิ้วนะคะ เราถึงจะเอาเขาออกมาอนุบาลต่อข้างนอกได้นะคะ ระยะเวลาในการบ่มในตู้เย็นแบบนี้เนี่ย ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าหัวไม้ของเราเนี่ยผ่านการบ่มตาดอกมาหรือยังนะคะ อย่างของมุมเกษตรนี้เนี่ย มุมเกษตรบ่มจนเขามียอดแล้วนะคะ หรือว่าเขางอกออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยจะใช้เวลาไม่นานนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ซื้อหัวมาแบบไม่ผ่านการบ่มนะคะ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาเป็นเดือนนะคะ 2-3 เดือนนะคะ หรือว่าบางที 1-2 เดือนนะคะ กว่าที่เขาจะงอกนะคะ ก็พาเพื่อนๆมาปลูกไฮยาซินแค่นี้ก่อนนะคะ เป็น EP ที่ 1 เนาะ ยังไงเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถาม หรือว่ามีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงไฮยาซิน ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะ หรือว่าสอบถามกันเข้ามาใต้คลิปนี้ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็เราจะมาติดตามการเจริญเติบโตของไฮยาซินชุดนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ